สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับวิเคราะห์ฟุตบอล ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมจะมาคัดเน้นๆให้ สาม ตัวเหมือนเดิมครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนยูไนเต็ด พบเลสเตอร์ซิตี้ โดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากมาตรฐานของผลงานของทีมก็เป็นที่น่าพอใจในช่วงที่ผ่านมา รวมไปถึงเกมที่แล้วที่บุกไปเสมอยอดทีมจากสเปนอย่าง บาร์ซ่า มาได้ในเกมยูโรปาลีก ซึ่งก็ทำให้ผลงานตลอด เจ็ด เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลย ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การทำทีมของเบรนดัน รอจเอ ยังคงพาทีมทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่อง เกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้อีก ทำให้ตลอด สี่ เกมหลังสุดของทีมยังคงไม่แพ้ใครเลย ดูแล้วเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเหนือกว่าแถมยังได้เปรียบในรังก็จริง แต่ทว่าการเจอกับเลสเตอร์ซิตี้มักจะเป็นงานที่หินเสมอมา ประกอบกับเจ้าถิ่นเองก็ยังเสียเปรียบในเรื่องของความสด แถมเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี ดังนั้นดีที่สุดของเจ้าถิ่นน่าจะเป็นการเบียดชนะซะมากกว่า คู่นี้รองเลสเตอร์ครับ ไปต่อกันคู่ที่สอง กันโชเซเรียอาอิตาลี เอ เอส โรม่าพบเวโรนา เจ้าบ้าน เอ เอส โรม่าทีมอันดับ สี่ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมลีกนัดล่าสุดบุกไปเสมอเลเชเช่ หนึ่งต่อหนึ่ง กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลงเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรป บุกไปแพ้ซันกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ เกมนี้จะต้องดวลกับทีมเยือนอย่างเวโรนาทีมจากโซนตกชั้น อันดับ สิบแปด ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะซาแลนิตาน่า หนึ่งต่อศูนย์ นัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มีเอเบริมา อาโบเอ และเลโอนาร์โด สปินาซโซล่าที่บาดเจ็บ ส่วนทีมเยือนจะขาด มาโค ฟาราโอนี มิเกล เวโลโซ อัดดิน ฮอรุสติด และโทมัส เฮนรี่ ที่บาดเจ็บทั้งหมด แม้ว่าฟอร์มของโรม่าฤดูกาลนี้เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เก็บชัยชนะไม่ค่อยต่อเนื่อง แต่ชื่อชั้นและผลงานโดยรวมก็ยังเหนือกว่าทีมเยือนอย่างเวโรนาแถม สาม ฤดูกาลหลังสุด ที่โรม่าเล่นในบ้านเจอกับเวโรนาที่หมาป่าแห่งกรุงโรม เก็บชัยชนะได้ สอง เกม เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ให้เวโรนา เชื่อว่าผลนัดนี้สิโรม่าก็น่าจะยังเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะมาครองได้สำเร็จ และน่าจะมีโอกาสลุ้นยิงชนะขาด คู่นี้ผมให้ เอ เอส โรม่า และคู่สุดท้ายของคืนนี้ ลาลีกาสเปน แอตเลติโกมาดริด พบแอตเลติก บินเบา เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับ สี่ ช่วงหลังผลงานดี ไม่แพ้ใครในลีก ห้า นัดติดชนะ สาม เสมอ สอง เกมล่าสุดบุกไปชนะเซลตาบีโก้ ศูนย์ต่อหนึ่ง เกมนี้จะต้องรับการมาเยือนของแอตเลติก บินเบาทีมอันดับ เจ็ด ผลงานในลีก ห้า อันนัดหลังสุด ชนะ สอง แพ้ สาม เกมล่าสุดบุกไปชนะบาเลนเซีย หนึ่งต่อสอง นัดนี้เจ้าถิ่นสภาพทีมพร้อมเต็ม หนึ่งร้อย ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน ส่วนทีมเยือนจะขาด อินิโก มาติเนส และอันเดเอเรราที่บาดเจ็บกำลังทำผลงานดีทั้งสองทีมแอตมาดริด ไม่แพ้ในลีก ห้า นัดติด ส่วนบินเบาชนะในลีก สอง เกมติด รูปเกมนัดนี้น่าจะออกมาสูสีใกล้เคียงกันสุดๆ แต่สุดท้ายยังเชื่อว่าในความเป็นเจ้าบ้านได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ของทีมตราหมี น่าจะเป็นแรงผลักดันช่วยให้ทีมมีลุ้นเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ผลนัดนี้ยกให้เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายเบียดเก็บชัยชนะไปได้ คู่นี้ผมให้แอตเลติโกมาดริดก็มาสรุปกันอีกทีนะครับ คู่แรกผมให้ไปที่เลสเตอร์ซิตี้ คู่ที่สอง เอ เอส โรม่า และคู่ที่สามแอตเลติโกมาดริด ใครชอบตามนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี แตกอิ่มอิ่มจุกๆกันนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ